ได้ฟังท่านได้คุยหลายต่อหลายครั้งน้องๆนักศึกษาได้มาพูดคุย เสวนาพูดคุยกับน้องๆนะคะที่เกิดขึ้น ดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสแล้วให้ท่านแนะนำ ท่านต่อๆ
ขอบคุณครับ แล้วต้องขอทานโทษ รู้สึกเรียนหนุ่มขึ้นเยอะเลยครับครับ ก็น้องนั้นเอาไมค์ตัวนี้ได้ไหม เดี๋ยวต้องให้พี่แววนะผู้สมัครอยู่ที่ลำปางนะครับเอามาช่วยน้องๆพี่แววแนะนำตัวน้องๆนิดนึงแล้ว
น้องๆขอเสียงตบมือจิ้มเจ้า วันเดี๋ยวป้าแววเดี๋ยวพี่แววจะเอาเบอร์เอาไมค์ไปฮื้อนะเจ้านอ
จะเป็นเขาเรียกว่าถึงตัวพวกเราทุกคนเลยนะครับเราให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษานะหนึ่งทุนหนึ่งอำเภอนะครับเพื่ออาชีพหนึ่งทุนหนึ่งอำเภอนะครับเดี๋ยวเลยอาชีพเป็นไงประกอบทำมาหากินยังไงอันนั้นเนี่ยทุกอาชีพนั้นจะตอบสนองความต้องการ
สวัสดีครับ ผมดร.ไพโรจน์ ตันบรรจงนะครับพะเยานะครับที่ได้ อนุญาตให้น้องๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ น้องๆทุกๆคน ผู้ประสานงานนะครับของพรรค ต่างๆ ก่อนอื่นพี่ต้องขอขอบคุณมากเลยครับ ในสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็เราก็จะดำเนินการมาใช่ไหมมาตั้งแต่ปี 2550 นี้เราก็เอาไปขึ้นเข้า เสนอ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย33-0 นะครับทุกพรรค นะครับ ซึ่งมีความผูกพันแล้วก็รับใช้พ่อแม่ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเราได้มีอุดมการณ์ว่า ทำแล้วทำแล้ว และขณะนี้พี่ก็ยังทำอยู่ก็ยังมีความผูกพันหลายๆด้านนะครับในส่วนที่พี่อยากจะทำต่อไปในอนาคตโอกาสนะครับเป็นโอกาสเราจะต้องสร้างโอกาสจะเป็นมหาวิทยาลัยพะเยา เป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่นะครับเข้ามารับการศึกษาในทุกๆวิสา
มหาวิทยาลัยจังหวัดพะเยาต่อไปนั้นนะครับมหาวิทยาลัยพะเยานี่ก็จะเป็นคลังความรู้นะครับเป็นส่วนที่เรียกว่าให้ความรู้ให้ข้อมูลนะครับเป็นผู้ที่ให้แนวทางนะครับ
ว่าแบบ ทุนศึกษาวิจัยปริญญาโทอย่างเงี้ย นายกทักษิณก็ มี หนึ่งเอาเรื่องพวกนี้ด้วย ขนานกับไอ้วิ
ก่อนนะครับที่จะให้นะครับรวมทั้งให้ในประเด็นที่เขาต้องการมีอยู่ว่าทำไมถึงไม่มีนะครับอันนี้เราเพียงแต่ว่าจะเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกแบบหนึ่งนะครับเมื่อที่เราความรู้ความสามารถนั้นออกมาอะไรครับน้องอยู่ที่ขออีกทีหนึ่ง
ทุน UIS ครับผม ที่ทำให้นักศึกษาครับที่เรียนชั้นปริญญาตรีอะครับ สามารถที่ต่างประเทศนะครับ ในหลักสูตรที่ รัฐบาลกำหนดนะครับ
หลอก เสียเงินแล้วไม่ได้เป็นทหารถูกหลอกเอาตังค์ครับ ยากมาก การตรวจเลือกหน่วยทหารนั้นไม่ได้ใช้ทหารจากหน่วยแล้วหมอไม่ได้ใช้หน่วยเดียวนะฮะใช้ 2-3 หน่วยนะครับน้องจำไว้เลยว่า ไม่ได้ใช้สีหลักเหมือนเมื่อก่อนที่น้องพูดเมื่อก่อนที่สามีทำเองมา ไม่มีใครรู้ว่าหน่วยไหนจะได้ดูแลหน่วยเกณฑ์รู้ไหมว่าจนถึงคำสั่งออก เพราะฉะนั้นนั้นจะไม่มีการจะมี นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับที่ผ่านมานะครับ นายพันเอกนายทหารพันเอกจบจากที่น้องพูดนั่นแหละที่บอกได้เลย ถูกหลอกเอาตังค์ ผู้บังคับหน่วยเกณฑ์ทหารทำไมถึงไม่กล้าเป็นที่น้องพี่บอกน้องจบบัญชีเขาไปให้ช่วยเรื่องบัญชีการเงินจบบัญชีเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเสียตังค์แล้วไม่ต้องเป็นทหาร
ท่านบอกว่าจ่ายเงินแล้วท่านตอบให้ แต่นี่คือกระบวนการการ
กิจงกิจใจอันนั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่หลักการความเป็นจริงนะครับ มี